วันนี้พวกเราจะต้องกล้าที่จะตัดสินใจนะครับ เวลาที่เราให้เป็นตัวสำคัญในการที่จะบอกว่าธุรกิจต้องสำเร็จเมื่อไหร่ โอกาสของความสำเร็จของธุรกิจ จะเป็นตัวบอกเราว่าฉันจะต้องเดินหน้าต่อหรือฉันจะต้องหยุด เพราะว่าถ้าเราไม่ตัดสินใจทำอย่างใดอย่างหนึ่ง อนาคตชีวิตเราธุรกิจเราจะเป็นไปในรูปแบบไหน นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้พวกเราคิดตามในสิ่งที่ผมพูดนะครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องมานะศรีจันทร์ ในบรรยากาศยามเย็นนะครับ เวลาณขณะนี้ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับผมถ่ายท่านผู้ชมได้เห็นบรรยากาศยามเย็นที่โคกหนองนาของผม ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ได้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่า ส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมี เอฟ ซี มีท่านผู้ชมอยากที่จะให้ผม ช่วยเล่าให้ฟังหรือช่วยให้มุมมอง ช่วยแชร์ประสบการณ์ที ในการที่เราสร้างอนาคตสร้างชีวิตของพวกเราหรือทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่ คุณหมอมีวิธีการคิดอย่างไรเพื่อให้ อาชีพเราหรือ สิ่งที่เรากำลังจะสร้างอนาคตเนี่ย มันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ผมคิดว่านี่เป็นคำถามที่ดีนะครับท่านผู้ชม กรุณาฟังสิ่งที่ผมวิเคราะห์แล้วก็ลองเอาไป คิดทบทวนดูนะครับ วันนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะบอกพวกเราก็คือ ตัวที่จะทำให้เรา ต้องเอามา คิดในการที่จะวางแผนเอามาเป็นปัจจัยในการที่เราต้องตัดสินใจทำอะไรนะครับ มีหลักๆอยู่สองปัจจัยนะครับที่ผมพยายามที่จะ ให้พวกเรา อย่าลืม ปัจจัยแรกก็คือเรื่องของเวลา ปัจจัยที่สองก็คือ โอกาสของความสำเร็จ ทำไมผมถึงพูดสองประเด็นนี้นะครับ ผมอยากจะบอกท่านผู้ชม คนเราทุกคนนะครับมีอายุไข เพราะฉะนั้นเวลาของพวกเรามันนับถอยหลัง เราจะมีลมหายใจอยู่ในโลกนี้ได้อีกนานแค่ไหนไม่มีใครบอกได้ เพราะฉะนั้น เวลาที่เรา จะทำอะไรก็แล้วแต่ เราจะต้องบอกตัวเองว่า เวลาของเรามันนับถอยหลังลงเรื่อยๆเวลาของเรามันสั้นลง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำ ที่เราตัดสินใจ ทำเป็นอาชีพนะครับ มันจะต้องตอบโจทย์เรา หรือทำให้เราสามารถที่จะประสบความสำเร็จ ในระยะเวลาที่เรากำหนดนะครับ ไม่ใช่ว่า เราทำอะไรก็แล้วแต่แล้วบอกระยะเวลาที่สำเร็จไม่ได้ไม่ใช่นะครับ เพราะเราอย่าลืมว่าเวลาของเราเนี่ยมันน้อยลงเรื่อยๆ ถ้าเราไม่มี timing มันจะทำให้เราเนี่ย อาจจะไม่ประสบความสำเร็จในอาชีพเลยก็ได้ วันนี้เวลาที่เราคิดจะทำอาชีพหรือทำอะไรก็แล้วแต่ ให้เราเอาเวลามาเป็นปัจจัยหนึ่งในการที่จะวางแผนชีวิตเรานะครับ เวลามันมีผลอย่างไร เราจะมาใช้ในการวางแผนอย่างไร ผมยกตัวอย่าง สมมุติว่าท่านผู้ชมเนี่ยกำลังทำธุรกิจหรืออาชีพอะไรก็แล้วแต่ เสร็จแล้วท่านบอกกับตัวเองเลยครับว่า ท่านจะให้เวลา กับอาชีพนี้อย่างไร เช่นท่านบอกว่าให้เวลาหกเดือนให้เวลาปีหนึ่งให้เวลาสองปีให้เวลาห้าปี เราต้องมีเวลาให้กับมันทุกอาชีพนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเราให้เวลา อีกองค์ประกอบหนึ่งหรือปัจจัยหนึ่งนะครับที่เราต้องเอามาเกี่ยวข้องในการตัดสินใจคืออะไร โอกาสของความสำเร็จครับ เราต้องมองอาชีพที่เราทำ ว่ามันมีโอกาสของความสำเร็จหรือไม่ ทำไมผมถึงพูดถึงเรื่องโอกาสของความสำเร็จครับ เพราะวันนี้ถ้าเราให้เวลากับอาชีพอะไรก็แล้วแต่ แล้วเราบอกว่าไม่ได้หรอกฉันจะเลิกไม่ได้เพราะว่า ฉันให้เวลามันสองปีสามปี แต่ผมอยากให้พวกเรา เอาเวลาเป็นตัวตั้งแล้วก็เอาโอกาสของความสำเร็จ มาประเมินไปด้วย ถ้าเราประเมินโอกาสของความสำเร็จในอาชีพนั้นแล้ว รู้สึกว่ามันติดลบ รู้สึกว่ามันไม่มีอนาคตเลย มองแล้ว ไม่ได้เป็นสัญญาณในเชิงบวก โอกาสของความสำเร็จน้อยมาก เราอาจจะต้องมาตัดสินใจหยุดดำเนินการในสิ่งที่เราวางแผน ถึงแม้เราจะให้เวลามันสองปีสามปีห้าปีอะไรก็แล้วแต่ เพราะอะไรครับ โลกปัจจุบันเนี่ย มันเป็นโลกที่เปลี่ยนแปลงไป เพราะฉะนั้น เราต้องมอง เราลงทุนไปแล้ว ระยะเวลาที่เราประเมินผล เฟสแรกเป็นอย่างไร เฟสแรกอาจจะไม่เห็นอนาคตเฟสสองเฟสสามล่ะเป็นอย่างไร เราจะต้องย่นระยะเวลาการประเมินผลให้ไวขึ้น ถึงแม้เราจะวางแผนว่า อาชีพนี้เราใช้เวลาห้าปี แต่เราต้องประเมินว่าตลอดระยะเวลาตลอดเส้นทางที่เราเดินเนี่ย มันมีโอกาสความสำเร็จไหม ถ้าโอกาสความสำเร็จน้อยมาก เริ่มติดลบ ลูกค้าเริ่มไม่มี สถานการณ์ไม่ได้มีสัญญาณเชิงบวกเข้ามา เราอาจต้องตัดสินใจหยุดการลงทุนหรืออาชีพนั้น เพื่ออะไรครับ เพื่อที่เราจะได้มีเวลา เพราะเราหยุดไว เรายังไปมองหาอาชีพใหม่ เพื่อที่เราจะได้ให้เวลากับอาชีพใหม่ได้ แต่ถ้าวันนี้เราไม่หยุดล่ะครับ ถ้าไปถึงเวลาที่เราบอกว่าเราให้มันสามปีห้าปี แล้วมันพัง มันจะดีกว่าไหมถ้าเราตัดสินใจหยุดตั้งแต่ปีที่สองปีที่สาม เราจะได้มีเวลาเริ่มทำอาชีพใหม่ หลายคนก็อาจจะบอกผมว่า คุณหมอให้เวลากับอาชีพหรือธุรกิจนั้นสั้นไปไหม ผมว่าวันนี้การที่คนเราเนี่ยมีเวลาหรือมีโอกาสในการลองหลายๆอาชีพหลายๆธุรกิจ ผมว่ามันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าเราลองอาชีพเดียว และเราใช้ระยะเวลาที่ยาวนาน เพราะในขณะที่เราประเมินแล้ว มันไม่ได้มีสัญญาณเชิงบวกให้เราเลย แล้วเราจะดันทุลังทำไปเพื่ออะไร ในขณะเดียวกัน เราหยุดการทำอาชีพนี้ และเราเอาเวลาที่เหลือไปมองอาชีพใหม่ ไปมองธุรกิจใหม่ เรายังมีโอกาสที่จะได้ใช้ความรู้ได้ทุ่มเทได้พยายาม วันนี้พวกเราจะต้องกล้าที่จะตัดสินใจนะครับ เวลาที่เราให้เป็นตัวสำคัญในการที่จะบอกว่าธุรกิจต้องสำเร็จเมื่อไหร่ โอกาสของความสำเร็จของธุรกิจ จะเป็นตัวบอกเราว่า ฉันจะต้องเดินหน้าต่อหรือฉันจะต้องหยุด เพราะว่าถ้าเราไม่ตัดสินใจทำอย่างใดอย่างหนึ่ง อนาคตชีวิตเราธุรกิจเราจะเป็นไปในรูปแบบไหน นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้พวกเราคิดตามในสิ่งที่ผมพูดนะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะทำให้ใครหลายๆคนได้ลองเอามาทบทวนตัวเองนะครับ เพราะหลายๆคนวันนี้กำลังหลงกำลังเกิดปัญหาในการสร้างอนาคต หากท่านผู้ชมท่านใดฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าชอบ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องมานะศรีจันทร์ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ